คืนไฟแดงกลางทุ่ง เหตุเกิดที่อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบปีก่อนครับ ตอนนั้นผมยังอยู่บ้านที่กุดชุม เป็นหมู่บ้านกลางทุ่งนาเงียบๆ ไม่มีไฟถนน ไม่มีอะไรเลย กลางคืนเนี่ย ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ผ่าน ต้องเปิดไฟแรงสุด แล้วก็ภาวนาอย่าให้เครื่องดับ คืนนั้น ผมกับเพื่อนชื่อเอก กลับจากไปช่วยงานแต่งบ้านท้ายหมู่บ้าน เราสองคนซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา ถนนลูกรัง มืดสนิท มีแค่แสงไฟหน้ารถส่องทางข้างหน้าเป็นเส้นเดียว สักพักเอกมันสะกิดแขนผม มันบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นบอไฟแดงนั่นน่ะ ผมหันไปมอง เห็นเป็นไฟสีแดงดวงหนึ่ง ลอยอยู่ห่างๆเหนือคันนา ตอนแรกก็คิดว่าอาจเป็นไฟรถไถของชาวบ้าน แต่พอมองดีๆ มันไม่ได้อยู่นิ่ง มันลอยขึ้นลง แล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้าแบบช้าๆ เหมือนมีใครถือโคมแล้วเดินกลางอากาศ ผมเริ่มรู้สึกขนลุก แต่เอกมันกลับบอก ไปดูดิ อยากรู้ว่าคืออีหลัง ผมเลยชะลอรถ แล้วเลี้ยวเข้าทางดินไปทางนั้น ยิ่งเข้าใกล้ ไฟนั้นก็เหมือนจะหายไปอยู่หลังพุ่มไม้ เราสองคนจอดรถไว้ แล้วเดินถือไฟฉายเข้าไป เงียบมาก ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีลม ไม่มีอะไรเลย จากนั้นเองครับ เอกมันเดินนำไปก่อน แล้วอยู่ๆมันก็หยุดกระทันหัน ผมถามเป็นหยัง มันไม่ตอบ แต่ยืนตัวแข็งแล้วชี้นิ้วไปข้างหน้า ผมส่องไฟตามสายตาเห็นเป็นคนผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่กลางคันนา ผมเห็นแต่แผ่นหลัง ผมยาวถึงเอว สวมเสื้อสีขาวเก่าๆ ตอนนั้นผมยังคิดในใจว่า คงเป็นคนบ้านนั้นก็ได้ มานั่งพัก แต่พอผมขยับเข้าไปใกล้อีกแค่ไม่กี่ก้าว เธอหันกลับมาช้าๆครับ หน้านั่นไม่ใช่หน้าคนปกติ ตาเบิกกว้างเหมือนตาเป็ดไล่ทุ่ง ปากยิ้มจนถึงแก้ม มีเลือดซึมไหลออกจากมุมปาก ฟันดำ เรียงแหลม แล้วเธอก็หัวเราะเบาๆ เสียงแหบ เหมือนคนกลืนน้ำลายไม่ลง เอกมันร้องแม่แล้ววิ่งหนีกลับไปทางรถ ผมเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าวิ่งตามมาตอนไหน พอถึงรถ มันสตาร์ทแทบไม่ติด จนต้องถีบสองสามทีถึงติด แล้วเราก็ขี่ออกจากตรงนั้นโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย พอถึงบ้าน เอกมันไข้ขึ้นทั้งคืน ตัวสั่นเหมือนคนหนาว หมอพื้นบ้านมาดูก็บอกว่าโดนของ ต้องทำพิธีเรียกขวัญ แล้วมันถึงดีขึ้น ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าออกไปทางทุ่งหลังวัดตอนกลางคืนอีกเลย บางคนที่ยังอยู่แถวนั้น เล่าว่าถ้าออกไปตอนดึกๆ บางคืนจะเห็นไฟแดงลอยอยู่ไกลๆ เหมือนมีใครคอยเฝ้ามอง รอให้ใครบางคนเดินตามไปอีกครั้ง และทุกครั้งที่มีคนเห็นไฟนั้น จะมีเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ลอยมาตามลม เหมือนเสียงที่ผมจำได้ จนถึงทุกวันนี้